สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ 9 พฤศจิกายนครับวันนี้ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเร่งปลูกต้นไม้ครับ สำหรับชวนชมรากตะขาบที่แขวนเอาไว้นะครับ ปลูกไม่ทันครับ ยังมีแขวนอยู่อีกครับด้านบนโน้นเลยนะครับ วันนี้มาเร่งปลูกไม้ครับ มีดอกไม้มาให้พี่น้องดูกันด้วยนะครับวันนี้ มาเปิดตัว สีใหม่นะครับ เจ้าหวานเย็นนะครับมาเปิดตัวเจ้าหวานเย็นนะครับพาพี่น้องมาดู ชวนชม ดอกซ้อนนะครับ สายพันธุ์ หวานเย็นนะครับ สำหรับเจ้าหวานเย็นก็นี่เลยนะครับพี่น้องครับ หวานเย็นนะครับ ชื่อหวานเย็นแต่ดอกดกมากนะครับ ดอกเขาจะเป็น ช่อดอกจะเป็นพุ่มนะครับ สำหรับหวานเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็ศัตรูตัวฉกาจของชวนชมก็เริ่มมาแล้วครับผีเสื้อ เริ่มมาวางไข่ให้เห็นแล้วครับ ได้เวลาผีเสื้อออกหากินอีกแล้วนะครับผม เจ้าหวานเย็นของผมนะครับเนี่ยไม้นั่งแท่นนะครับ เป็นไม้นั่งแท่น ดอกก็จะเป็นพุ่มหน่อยนะครับ ดอกดกต้นนี้ไม่มีใบเลยครับนี่ ไม้มี5กิ่งมีใบ2ใบ3ใบครับส่วนมากจะมีแต่ดอกนะครับ สำหรับ เจ้าหวานเย็นนะครับ เดี๋ยวมาเร่งปลูกไม้กันครับ ปลูกไม่ทันเลย อาศัยหลานชายนอนหลับครับช่วงนี้ก็เลยรีบมาปลูกไม้ครับ เจ้าหวานเย็นนะครับผม ต้นนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วครับนี่ปลูกไม่ทันครับ ค้ำลำต้นไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลำต้นจะเอียง ไม้ต้นนี้ก็ไม่ได้ตัดให้ตรงนะครับตัดเฉียงครับ ดัดรากนิดนึงครับ รากตะขาบก็ปลูกไม่ยากนะครับทำไม่ยากแต่มันใช้เวลาครับใช้เวลานานหน่อยนะครับ นี่ก็รากตะขาบที่ปลูกไปครับเนี่ย หลังจากตัดทำราก แต่งรากเรียบร้อยเอาไปแขวนไว้ครับใช้ถุงพลาสติก หุ้มมาไว้นะครับ เพื่อให้เขาแตก ยอดใบออกมาครับ ก็ได้เวลาลงดินแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับทุกแรงใจครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับชวนชมนะครับ ไม่ตายง่ายๆนะครับพี่น้องครับ ต่อให้แขวนไว้ไม่ลงดิน อยู่ได้เป็นปีนะครับเพียงแต่ว่าลำต้นเขาจะเหี่ยวเฉาลง เมื่อเราลงดินเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับ ไม่รดน้ำก็อยู่ได้ยิ่งเราไม่ให้น้ำเขาก็จะ มีดอกออกมาเยอะมากนะครับ บางคลิปอาจจะมีหลายอย่างปนกันไปนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ FC นะครับ แต่ก็ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ ก็จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองต่อไปนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับผม หลังบ้านก็มีหลายอย่างครับที่ปลูกไว้นะครับ และก็มีทั้งต้นไม้มีทั้งไก่มีทั้งหอยนะครับปะปนกันไปครับ บางครั้ง คลิปหนึ่งอาจจะมีหลายอย่างให้ดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ตะขาบต้นนี้ก็จะจัดรากสไตล์นี้นะครับนี่ไม่บังคับรากนะครับ จะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ จะไม่บังคับรากเขามากนะครับ เพราะว่า ความตั้งใจไว้จะทำบอนไซนะครับไม้ต้นนี้ครับ หรือไม่อาจจะเป็นไม้สีต่อไปนะครับนี่ ครับ ถ้ามีดอกก็มีดอกแค่ ไม่ใช่ดอกซ้อนนะครับไม้พวกนี้ มี5 กลีบนะครับ ดอก5 กลีบ ไม่เหมือนไม้พวกนี้ครับคาราเมลนะครับ ตัวนี้กำลังหาชื่ออยู่ครับจำไม่ได้ครับ หวานเย็นก็ดอกซ้อนนะครับดอกจะเหมือนดอกกุหลาบนะครับหวานเย็น เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาโรยหน้านิดนึงครับ เอามาโรยแล้วดินกลบ แล้วเอาออกแดดได้เลยครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ รากเส้นไหนมันยาวเกินไปก็ตัดทิ้งมั่งก็ได้ ครับ ตัดออกรากมันจะได้เสมอเสมอกันนะครับถ้าเท่ากันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับต้นหนึ่งครับ รวมต้นนี้ก็เป็น2ต้นนะครับเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการปลูกรากตะขาบนะครับ เหลืออีก1ต้นนะครับ นี่ก็แขวนไว้ตั้งนานแล้วครับนี่ เริ่มมีใบออกมาแล้วครับนี่ แตกใบใหม่แล้วครับต้องเอาลงดินแล้วครับ ตัวนี้ก็รากตะขาบนะครับ ต้องคัดรากใหม่ ไม้ต้นนี้นะครับต้องคัดรากนะครับ ดูแล้วราก3เส้นนี้มันติดกันไปครับนี่1 2 3นะครับ ผมจะตัด ตรงกลางออกนะครับ ตัดแล้วปูนแดงมาป้ายลงป้ายไปเลยนะครับ ค่อยเอาลงปลูกครับ เพื่อไม่ให้รากมันติดกันไปนะครับ นี่ก็เอาไว้นั่งแท่นนะครับ จะปลูกไว้นั่งแท่นไม้สีนะครับ ต่อให้เป็นไม้สีก็ จะพยายามทำให้มันเป็นรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้จะบังคับให้รากยาวลงนะครับ จะให้รากตรงนะครับ จะเน้นไปที่กระถาง สูงเล็กนะครับ กระถางที่มีความสูงแต่ไม่ใหญ่ครับ กระถางเล็กลงนะครับ กิ่งพวกนี้ เราสามารถตัดทดได้ครับนี่ เราไม่อยากได้เราก็ตัดออกไปครับนี่ ไม้ต้นนี้น่าจะเป็นไม้ที่เก็บไว้ นั่งแท่นนะครับนั่งแท่นนะครับ กิ่งเล็กๆด้านข้าง มีครบนะครับ ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับจะเก็บไว้เลี้ยงให้ กิ่งเขาใหญ่ยาวกว่านี้นะครับ จะเอามานั่งแท่นนะครับ สำหรับกิ่งนี้ก็น่าจะต้องตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งนะครับ ก็ได้เวลาปลูกแล้วนะครับอีกสักต้นหนึ่งนะครับผม ดินปลูกก็ไม่มีอะไรพี่น้อง มีมะพร้าวสับ ปุ๋ยคอก แกบดำ 3 อย่างครับ ไม่มีใบก้ามปูครับ สวยนะครับเป็นเจ้าหวานเย็นครับสวยมากพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ มาครับปลูกไม้ต่อจะเสร็จอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ พอดีติดลูกค้าครับ ลูกค้าโทรมาขอความช่วยเหลือ เรื่องแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เราเป็นงานบริการนะพี่น้องครับ เราก็ต้องไปครับ อันนี้ก็แค่งานเสริมครับพี่น้องครับงานหลักก็คือการขายแบตรถยนต์นะครับ บางครั้งก็ติดลูกค้าครับ ว่างๆก็มาทำไม้ครับ ลูกค้ามาก็ต้องไปหาลูกค้านะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาปลูกไม้นะครับผม แล้วมาเปิดตัวดอกไม้นะครับชวนชม ตัวใหม่ของผมนะครับ หวานเย็นนะครับ สำหรับไม้ต้นไหนก็ที่ดอกสวยๆก็จะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทำสายพันธุ์กัน ครับ ปลูกรากตะขาบใหม่ๆนะครับช่วงแรกๆก็อย่าเพิ่งให้รากไปโดนแดดมากนะครับ กลบปิดไว้บ้างนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับกลบไปเลยครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ มาเปิดหน้าดินอีกทีนึงนะครับ อย่าให้เขาโดนแดด มากๆนะครับ เพราะว่าไม้ยัง ไม่ฟื้นตัวนะครับ รากเขาอาจจะไหม้ได้นะครับสำหรับการปลูกรากตะขาบนะครับ เมื่อไม้ แตกใบเยอะๆ เริ่มกินปุ๋ยแล้วเราค่อยมา เกลี่ยด้านบนออกเพื่อเปิดรากให้รากเขาโตนะครับครับผม ครับแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง กลบรากไว้นะครับรอรากเขาแข็งแรงก่อนนะครับเราค่อยมา โชว์รากนะครับเหมือนกับไม้ต้นนี้นะครับนี่ นะครับตอนแรกก็จะกลบก่อนนะครับแล้วเราค่อยเปิด โชว์รากนะครับตัวนี้ก็ยกสูงขึ้นมานะครับยกสูงขึ้นมา จินตนาการไปนะครับ จะให้ไปทรงไหนครับผม นี่ครับ สำหรับการปลูกรากตะขาบนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่า ต้องใช้เวลา พอสมควรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับคลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามา ติดตามช่องชวนชมไผ่น้อยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ